ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำป้ายนะครับ ทำป้าย หินอ่อนหินแกรนิตนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำป้ายบ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำ ตัดต่อให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปทีละขั้นตอนนะครับ โอเคครับ ไปชมเลยครับ ครับ ตอนนี้เรา ก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อย ติดใส่หินนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำจีนนะครับแต่สีจะสวยมากครับตัวนี้ สติกเกอร์ติดใส่หินแกรนิตนะครับ ได้แบบได้ ตามขนาดแล้ว แล้วก็ จะใช้ลูกหมูนะครับ เจียนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มนะครับยังไม่ได้มากนะครับ ก็จะมาเจียที่ตัวหนังสือนะครับ เจียให้มันเป็นร่องนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้เพิ่งเจียนะครับก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับไม่ได้ทำคลิปนานแล้วครับ ช่องผม <coughs> ก็เริ่มจะเป็นร่องนะครับ ทำให้มีมิติในการแกะนะครับ ครับวันนี้ก็ทำที่ร้านครับเอามาทำที่ร้าน ร้านก็ติดกับถนนใหญ่นะครับ ร้านก็ร้านไม่ใหญ่ครับเหมือนเดิมครับร้านที่รับงานนะครับ เป็นที่รับงาน แต่ก็พอทำเรื่อยๆนะครับ ส่งทั่วประเทศ เหมือนเดิมครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชม ตอนที่ขุดเสร็จ แล้วเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เราตัดมาชม ป้ายเร่งก่อนนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัด ก็สั่งมาทาง YouTube ครับก็ดู YouTube แล้วก็สั่งทำนะครับ ตอนนี้กำลัง ลงสีอยู่นะครับ ป้ายบ้าน ก็แกะยังไม่เสร็จนะครับแต่เร่งทำตัวนี้ก่อน12แผ่นนะครับ ครับแล้วเราก็จะตัดให้ดูตอนเสร็จนะครับ ครับตอนนี้กำลังลอกสติกเกอร์ออกอยู่นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยว ลูกค้าจะไปเขียนตัวหนังสือเพิ่มเองนะครับ นี่นะครับตรงช่อง ป้ายบ้านก็อยู่ตรงนั้นครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็เหลือเก็บ อีกนิดหน่อยครับ คือทำ ป้ายศิลาฤกษ์ก่อนนะครับเพราะว่าเป็น ป้ายที่เร่งมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชม ตอนต่อไปครับตอนจะตัดไปดูป้ายบ้านอีกทีครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ขุดเสร็จแล้วครับ เสียงก็จะดังหน่อยนะครับ พัดลมเป่าแรงมากเลยตัวนี้ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขุดเสร็จเหลือพ่นทรายนะครับ เราก็จะตัดให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ลูกหมูนะครับ เราจะดูใกล้ๆก็เสียงพัดลมจะแรงหน่อยนะครับ เป็นไงล่ะครับเนียนไหมครับ แล้วชมตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปครับ ครับ สำหรับตอนนี้ก็พ่นทรายเสร็จแล้วก็ทาสีรอบแรกนะครับ พอดีมันได้เวลา ตกเย็นพอดีครับ ใกล้จะมืดก็เลย รองพื้นไปก่อนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับผมจะตัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้เป็นวันที่4แล้วครับ ใช้เวลาถ่ายทำ4วัน พอดี ทำงานตัวอื่นก่อนนะครับ เลย ไม่ค่อยได้ ทำตัวนี้ ถ้าทำจริงๆก็2วันครับ ติดสติกเกอร์แล้วก็เจีย แล้วก็ทาสีนะครับ อันนี้ก็ตอนเช้ามาทำที่ร้านนะครับ ทำที่อำเภอสว่างแดนดิน นี่นะครับ รับงาน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line นะครับ เพื่อสอบถามนะครับ รายละเอียด สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม